จอบยังนอ <laughs> 谢谢，我来走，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 谢谢。 <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมรามิล ต้นแก้วครับ มือนี้ถือว่าเป็นมือสันวันดี มือหนึ่ง ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักนะครับ ค่ายเพลงน้องใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ซื้อขายเพลงยังวะ ติงคิงมิวสิกซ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 ิกผมจะพามาทำความรู้จักครับ น้องๆที่อยู่ในค่าย กับบุหัวตอนนี้มีผู้ใดแน่นะครับ จะมี บุคคลที่จะพาเข้าไปทำความรู้จักนะครับ นั่นก็คือศิลปินนะครับ ที่โอ้ ถือว่าดังแห่งยุค งานเธอเยอะมาก เยอะจนเสียงแหบเสียงแห้ง เยอะจนไม่มีเสียงที่จะร้องนะครับ เป็นใครไปไม่ได้นะครับ บุคคลนี้คือบุคคลที่อายุสูงที่สุดในค่ายแล้วนะครับ มาทำความรู้จักกันเลยกับ น้อง พิงกัลยา
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่แล้ว
นั่งก่อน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  น้อง
สวัสดีค่ะ
อะไรวะ
มิวเนตรนภาติงคิงมิวสิกค่ะ
เอาน้องมิวน้องมิวโอเค วันนี้จะพาพี่ไปไหน
วันนี้ ก็
ไปทัวร์ไหนเอ่ยอยากทำความรู้จักศิลปินแต่ละเบอร์จังเลย
เดี๋ยวจะพาไป หาคนคนนี้
คนคนนี้คือใคร
คนที่สองนี่แหละ
คนที่สอง
ใช่ สวยรองจากหนู
สวยรองจากหนูแต่วแนวแต่วแนวแต่วแนว ช่างกล้า
เดี๋ยวจะพาไปหา จีจี้กับต้นน้ำ
ต้นน้ำด้วยอ้าวที่ไหนที่ไหนอยู่ที่ไหนกันทำงาน
สองคนเลย เราจะไปยโสธรกัน
ทำงานที่ยโสใช่ไหมโอเคครับนั้นไปกันเลยไป
ไปเลยจ้า
เอ้ย
โอ๊ย เฮียถึงไหนแล้ว
ถึงโลตัส ถึงโลตัสแล้ว
เฮียโลตัสอยู่ซ้ายมือหรือขวามือ
อยู่ซ้ายมือมารอบนอกค่ะ
มาแล้วนอกแสดงว่าเลยไปแล้วค่ะ
เอ้า
โลตัสอยู่ซ้ายมือ
แต่ต้องกลับรถไปใช่ไหม
ค่ะกลับรถมาจอดอยู่ตรงหน้าบริษัทแคท อินเทอร์เน็ตแคทนะ
อินเทอร์เน็ตแคททริยามาเลสี อ้าว อามิว
เฮียจะเข้ามาห้องไหม
เข้าไปสิคะ อามิวคุยหน่อยเดี๋ยวเฮียจะกลับรถ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วนะทุกคนแต่ว่าเรา หาทางไปไม่เจอเราก็เลยต้องโทรหา เดี๋ยวนะมันกลับรถไม่ได้ ทำไมรถเยอะอย่างเงี้ยวะเนี่ย เดี๋ยว
ถูกมากเลยค่ะ
จะสั่งพี่ตู่ นี่ไงมีรีสอร์ทด้วยลุงนภาลุงอะไรเนี่ย
ลุงนวารีสอร์ท
เลย
นี่เหรอ สีส้มๆนี่ใช่ไหม
เห็นเสาโทรศัพท์ไหม
เห็น
เห็นแล้วนี่
มันจะมีซอยเฮ้ยเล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 ย
เลี้ยว
นี่ไงเลี้ยวตรงนี้
อ๋อโอเคใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวถอยได้รถมีเกียร์ถอย
ถอยหลังมาอีกนะคะ
โอเค ถอยถอยถอยเปิดไฟฉุกเฉินด้วย
ซอยนี้
โอเค เลี้ยวเข้าไปเลยใช่ไหม
ได้แล้ว
โอ้อยู่นี่นี่เอง โอ้โหทุกคน ดูน้องเขียวเราสิทุกคนเหมือนจะดีใจเหมือนมีญาติมาเยี่ยม ฮันเน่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 
สวัสดีค่ะ
ฮันเน่ฮันเน่ ฮันเน่
นี่คือหอนะคะ
อ๋ออยู่นี่
ใช่
ห้องแอร์ด้วย
แอร์
น่าอยู่เนาะ
2,600ค่ะ ใครสนใจจะ เป็นสปอนเซอร์
ไปกลับบ้านดีกว่าไปกลับบ้านดีกว่า ไปทุกคนเดี๋ยวลงไปหาน้องเขียวกันดีกว่า
น้องเดียวกับพี่จอย
ไปมิวนำทาง
อ๋อ
ใครวะ
ไป เรา
ใครวะไอ้จ่อยนี่นา ไอ้จ่อยก็มานะทุกคน
นี่ค่ะ
ไอ้จ่อย เปลี่ยนชื่อแล้ว
ไม่ได้นะถ้าวันนี้ไม่ได้ถ่าย4 คนหนูไม่ยอม
ไอ้จ่อย
วันนี้
จ่อย มาทำไมเนี่ย
มาซื้อดอกไม้
ทุกคนเราเดินทางมาถึง ห้องพักของ ติตี้แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ต้นน้ำก็มา ถือว่าเป็นเหลืองงามย่ามดีครับมานี่ไอ้ลิงน้อย <laughs> ต้นน้ำทุกคนไม่เจอกันนานจะหาว่าเอ๊ะบักกันนี่มันออกจากค่ายไปแล้วบ่หรือว่าจังไหนบ่ได้ไปใส่ไปทำงานที่ไหนนะ
มุกดาหารจ้า
เนี่ยเดี๋ยวเข้ามานี่มันโดนแดดเดี๋ยวดำเดี๋ยวดำนี่ศิลปินเราต้องทุกคนต้องรักษาตัวเองด้วย นะ
แม่รักษาตัวเอง
อยู่ไหนนะ
มุกดาหาร
มุกดาหาร ไป ทำอะไรที่นั่น
แถวหอแก้วนั่น
แถวหอแก้ว
เขาว่าแถวหอแก้วเด็ด
ไปขายตัวหรือเปล่า
ไม่ ไปเฝ้าหอให้เขา
ทำงานที่นั่นเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็กลับมาพัก
ใช่
โอ้ โอกาสดีเลย
ร้านเขาให้พัก
ร้านเขาให้พัก
อ๋อร้านเขาให้พัก <laughs> อยากพัก เอาทำตามเขาไปก่อนช่วงนี้พี่ก็พักเหมือนกัน
พัก
พักยาวเลยกูเนี่ย กูไม่อยากพักก่อนกันแหละ แต่ยาวเลยอ่ะ เอ้าชิบหายแล้วนี่
น้องขาว
ต้นน้ำ Thinking Music ครับศิลปินอีกหนึ่งคนในสังกัดค่าย
ครับผม
Thinking Music นะพี่น้องนะฝากติดตามด้วยนะครับเร็วๆนี้นะครับอ่ะน้องเขียวมา
น้องเขียว
นี่น้องเขียวจีเนเขียว <laughs> ตีตี้สกุลตลา
สวัสดีค่ะ
มาถึงแล้วในห้องเราอยู่ไหน
ห้องเราอยู่ทางนี้ค่ะ
ชี้ก่อน ห้องที่
ห้องที่1นะคะ
หนึ่งเลยเหรอ
ใช่ค่ะว่าเลข 1คือเลข
โอ้โห
the best
ห้องนี้เช่าให้อีกคน ส่วนห้องนู้นเช่าให้อีกคนใช่ไหม
เมื่อคืนหนูไปทำงานแล้วหนูลืมเอากุญแจออกจากห้อง หนูโทรไปปลุกเจ้าของหอตอนตี
แจ๋ว
2
แจ๋วแจ๋วมากเลย
วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปบุก
อยู่นี่กี่เดือนละ
หนูได้2 เดือนแล้วค่ะ
2 เดือนแล้ว
เข้าเดือนที่2
ก็มาทำงานที่นี่เหมือนกันนะครับมาทำงานที่นี่ก็เลยต้องมาอยู่นี่แต่ว่าค่ายของเราก็คืออยู่
แต่ว่า
สตูของเราอยู่ศรีสะเกษนะครับว่างก็จังคอยแลนไปหา
ศรีสะเกษ
ไปเฮ็ดคลิปอยู่หันแต่วันนี้โอกาสดี นี่ก็ว่างนี่ก็ว่างนี่ก็ว่าง
ต้องว่างแล้วล่ะค่ะวินาทีนี้
นี่ก็ว่าง <laughs> ก็เลยต้อง มาหยามมาถามข่าวว่ากินอยู่จังไหนเป็นอยู่จังไหนนั้น พาเข้าไปชมห้องหน่อยว่าเป็นยังไงกินอยู่ยังไง
เดี๋ยวเขาไปดูกันค่ะรกนิดนึงยังไม่ได้กวาด
โอเค เดินทาง
มาค่ะ
โอ้ห้องน้องเขียว
เขียวแต่คนห้องไม่เขียวนะคะ
ห้องไม่เขียวน่าอยู่มากเลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ มีแอร์
อุ้ย
สบายมากเลยนะ 2,600
ใช่ค่ะ2,600
ถือว่าถูกนะห้องแอร์ 2,600 นะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าแก
ปกติห้องแอร์มันจะต้อง 3,000 นะ
ไม่รับคนแกไม่ค่อยอยากได้นักศึกษาแกอยากได้คนที่อยู่แบบนานๆใช่เพราะว่าเขาเคยอยู่ดุลไหม
คนทำงาน อ๋อแต่ว่าหน้าตาเราก็หน้าตานักศึกษานะ ไหน
ตอนแรกแกก็ไม่อยากให้อยู่หรอกเพราะว่าหนูขอสัญญา4 เดือน
ก้มกราบให้หนูอยู่เถอะค่ะ ใช่ไหม ก็อยู่ประมาณนี้โอเคอันนี้ก็ห้องน้ำใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ก็ขี้เยอะเสร็จก็นอนดมขี้
มันไม่ออกมาว่าเล่า
อ๋อ โอเค
วันนี้เราจะไปหาน้องออมที่พนมไพร101กันค่ะ ซึ่ง บ้านน้องออมอยู่ห่างจากที่ที่หนูทำงานอยู่แค่ประมาณ19 กิโล
อ๋อนี่ใช่ไหมอ๋อนี่ใช่ไหม
ใช่จากนี้ไปก็19 กิโลไม่ไกลค่ะ
ใกล้ใกล้
เราก็จะไปหาน้องออมกันแล้วก็จะไปทำการแคมปิ้งกันเล็กๆน้อยๆ
นี่เราเป็นผู้ชายคนเดียวในค่ายเราทำตัวเป็นประโยชน์ไปยืนไปยืน
แล้ว
ไปเลย
เข้ามาหาใครเข้ามาหาใคร
มันจะ
เข้ามาใครเข้ามาใครเข้ามาทุกคนแหละ
แต่
มา เราก็จะไปซื้อหมูกระทะกันไปแคมปิ้งนั่งคุยกันคุยนู่นนี่นั่นทำ
ไม่ได้เจอกันนานเนาะ
ไม่ได้เจอกันนานมากค่ะกี่เดือนแล้วก็นับไปทำงานก็6 เดือนอ่ะหนูก็4
เดี๋ยว
เดือน
ไอ้ที่อื่นไม่สงสัยแต่ว่าอยากถามในห้างมัน
ฮะ
มันอยู่ในห้องเลยทำไมต้องใส่แว่น
ทำไมต้องใส่แว่น
เก็บทรงเก็บทรง
เอา ไงนะ แอบร้องไห้มาในรถใส่มาตลอด ในเรื่องจริงนะ ขับรถมาร้องไห้ ก็เลยไม่อยากให้ทุกคนเห็น
เย้ เรียกว่าสายตาพิฆาต ไม่เจอกันนานผอมลงมากเลย
โอ้ย มือกล้องทำลายข้าวของบนโทรศัพท์เลยว่าหน้าจอแตกด้วย
โทรศัพท์หนู สงสัยอยากได้ใหม่แล้วนะคะวินาทีนี้ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยน
เปลี่ยนเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว
ใช่ค่ะ
นี่สักพักเดี๋ยวหิมะตกด้วยนะ ได้ข่าวมา
บักเฮบ บักเฮบ ค่ะวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปหาน้องออมเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่บ้านน้องออมเลยนะคะ
19 กิโล
ใช่แล้วค่ะ
เอาต้นน้ำทรงผมอะไรของเรือ
บักรอดบักรอด
มันเป็นสไตล์พี่
อ๋อเป็นซัน
เป็นสไตล์
โย่
สไตล์ไหนไม่รู้ตัดไปตัดมาได้ตรงนี้ไปตัดสองรอบนะแก้สองรอบแล้วนะ
หลอดละ80 บาท
รอบละ80 บาท
ไปกัน ยังเห็นเจมิวพูดเลย
ทุกคนหิวข้าวแล้วตอนนี้ไป ก่อนที่ท้องจะกลายเป็นอย่างอื่น
ทุกคนจะตามไปห้องน้ำไหมคะ ไม่เนาะ
ดูห้องน้ำไหมคะ
จะทำอะไร
ดูซ่อนเด็กเหรอ
แล้วพา
ต้องเบิ้งห้องน้ำนะโม โอ๊ย หาเหตุเอา
นี่ ทุกคนจะบอกว่าแม่ค้าขายกระเป๋านี่ เป็นไงเดี๋ยวรีวิวให้เขาหน่อย
รีวิวหน่อย
เอาลองดูอ่ะขายยังไงอ่ะขายยังไงอ่ะขายยังไงอ่ะ นี่มีแบบมีขายของด้วยนะขายของ
อันนี้ใบแรกนะคะของเกรซใบนี้1,290 บาท
นี่ขายอย่างนี้ไม่ได้อ่ะมานี่
ต้องขายแบบไหน อ่ะอันนี้ของเรียนอ่ะ
ต้นน้ำจะขายของขายแบบนี้นะ
ต้องขายแบบไหน
มานี่แสดงให้ดู ตอนนี้ยี่ห้ออะไร
อันนี้ลินค่ะ
เล่น ที่ซื้อมาซื้อ
เลี้ยวแต่บนอดซ่อนบอกกระซังผมมากิน
มาซื้อไปนี่เล่นสักบาท
2,190 บาท
2,190 บาทตอนนี้ขาย 3,000 ซื้อมาซื้อมาซื้อหนีไปอย่ามาอนอัวหนีไป
บอกไว้เลยนะถ้าคนนี้ไปอยู่ห้องใครเนี่ยอย่าให้เข้านะ อะไรทุกที่
ไปทุกคนไม่มีอะไรมาก ก็
พร้อมแล้วค่ะ
ติดตามน้องเขียวด้วย
น้องเขียวเองค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเหลืออีก2ผลงานเพลง cover ที่ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ทำอะไร
เหลือถ่ายซิงค์นะคะ เดี๋ยวตามไป
รีบ กดติดตามแล้วก็มาอุดหนุนกระเป๋าน้องเขียวได้นะที่ซื้อมาซื้อ
พี่
ไปทุกคนเลย
เราขาดตรงที่นึงเนี่ยในตู้เย็นของเขา
ทำไมลืมตรงนี้
ที่เด็ดเลยที่เด็ด แหมไม่ได้
โอ้โห
หนูเป็นมนุษย์ที่ support ตัวเองทุกอย่างเลย
support มาก มาม่า มาม่าทุกคน
ไอที่รองท้องเท่าไหร่
มีอะไรอีก บักนมเฮ้ยแก้อันนี้แก้กันได้
แก้นิ้วอ่ะ
แกง่วงแก
ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ เข้าได้ป่ะ ตัวอะไรอ่ะไปเลยนะทุกคนเขาไม่รู้ว่า เขาจะให้เข้าหรือเปล่า เข้ามาแล้วแหละ
เราบุกนะคะสายบุก